แพ้ ชายหนุ่มอรุ่มเจ๊าะ
หูพิมพ์ร้านนี้ดูหรูมากเลยอ่ะ
ใช่พี่ที่ทำงานนะแนะนำมาไม่คิดว่าจะดุขนาดนี้นะเนี่ย ไปสั่งของกัน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอแนะนำเมนูก่อนนะคะ
ค่ะ
เมนูเด็ดของทางร้านเราก็คือ lobster ค่ะ
lobster แพงแย่เลยเธอ lobster อ้าวพอดีว่าหนูแพ้กุ้งทุกชนิดนะคะ
อ๋อแพ้อาหารทะเล
มีเมนูอย่างอื่นแนะนำไหมคะ
ถ้าไม่กินซีฟู้ดเนี่ย พี่ก็ขอแนะนำเป็นเมนูเนื้อนะคะ เนื้อของเราเนี่ย import นั่งเครื่องบินมาจากออสเตรเลียเลยค่ะ เนี่ยเราก็เลี้ยงวัวนะคะ ด้วยหญ้าค่ะ แล้วก็มีอายุ 21 วันเราถึงจะได้นำเนื้อเขาเนี่ยมาทำ dry age ให้คุณรับประทานค่ะ
เนื้อแพรเธอชอบกินเนื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ว่าจะถามราคาก่อนไหม
อ๋อ ค่ะเนื้อเนี่ยค่ะราคาเท่าไหร่เหรอคะพี่
ก็ชิ้นขนาด 200 กรัมเนี่ยก็ราคาประมาณ 1,800 บาทค่ะ
อ๋อ1,800 บาทเจ้ย1,800 บาท หนูไม่กินเนื้อค่ะพอดีว่าหนูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ <laughs> มีอย่างอื่นแนะนำไหมคะ
อ๋อไม่กินเนื้อนี่เลยแต่ต้องเป็นหมูค่ะ หมูดำคุโรบุตะของเราเนี่ยนะคะ มาจากญี่ปุ่น
หนูไม่อยากรู้แล้วค่ะว่ามันจะมาจากไหนหรือเลี้ยงด้วยอะไรเอาเป็นว่า มังสวิรัติเอาเป็นแบบมังสวิรัติมีไหมคะไม่เอาเนื้อสัตว์ค่ะ
อ่ะถ้าเป็นมังสวิรัตินี่เลยค่ะ พี่ขอแนะนำเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ import มาจากยุโรปนะคะ
พิมพ์ เห็ดอะไรของพี่เขาเนี่ยน่าจะโอเคไหม
ฉันว่าน่าจะโอเคนะเพราะเห็ดมันก็ไม่น่าจะแพงหรอกมั้งเห็ดแถวบ้านฉันนะกิโลละ20เองอะ
ใช่ไหม
<laughs> พี่คะ คือว่า เห็ดทรัฟเฟิลขาวของพี่นะคะถ้วยละเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ white truffle soup ก็ที่ละ 3,500 ค่ะ
อ๋อ 3,500เจ๊พี่คะ3,500นี่คือมาทั้งหม้อหรือเปล่าคะ
3,500
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ก็ถ้วยหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้วยประมาณนี้นะคะ 3,500 White truffle ของเรานะคะ เป็นของแท้แน่นอน เวลาจะไปเก็บเราต้องให้หมูเนี่ยไปหานะคะ กว่าจะได้มาอันนึงเนี่ย แล้วกิโลนึงก็ล้านกว่าๆค่ะแหม
พิมพ์ ฉันว่าร้านนี้มันแพงเกินไปไหมอะเราเปลี่ยนร้านกันดีกว่าไหมอะ
เฮ้ยฉันว่าไม่ได้หรอกเสียหน้าแย่เลยนะเธอเข้ามายังสง่าผ่าเผยจะให้เดินออกไปได้ยังไงล่ะฉันว่าสั่งอะไรถูกๆกินอันดีกว่าสักอย่างหนึ่ง <laughs> แซลมอน 1,200
ไม่เป็นไร
พาสต้า890พิซซ่า 960
ตกลงน้องๆจะสั่งอะไรกันดีคะเนี่ย
น้ำเปล่าหนึ่งแก้วค่ะ
ฮะ อะไรนะคะ
หลอดสองด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะไปก่อนค่ะ
มาสองคนน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหลอดสอง
แพรฉันขอโทษนะ ฉันไม่คิดว่าร้านหรูอะมันจะแพงขนาดนี้
ไม่เป็นไรพิมพ์
เฮ้ยดูสิ แต่ละอย่างแพงมากดูเนื้อดูหมูมาจากนู่นนี่นั่น เธอว่าน้ำเปล่ามันจะราคาเท่าไหร่ฉันว่า1,000 กว่าบาทมั้งเนี่ย เฮ้ยอาจจะแบบว่าเป็นน้ำแข็งที่ละลายลงมาจากยอดเขาเอลฟ์ก็ได้
น้ำแร่จากเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ อ่ะนี่หลอดสองนะคะคนละอันค่ะ
ว่าแล้วเชียว
ทานให้อร่อยนะคะ
หยดหนึ่ง1 บาท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
แพ้แพ้เธอดูผู้ชายคนนั้นดิ แค่มองจากข้างหลังอะก็รู้แล้วว่าหล่อมาก
โหยพิมพ์ดูแค่ข้างหลังรู้ได้ไงว่าหล่อ
โอ้ยแพ้เชื่อเซนฉันสิแบบเนี้ยคือหล่อมากหล่อแบบเทพบุตรแบบเคป๊อปเกาหลีเลย แพ้ ชายหนุ่มอรุ่มเจ๊าะ
อะไรนะพิมพ์เธอว่าอะไรนะ
ก็ชายหนุ่มคนนั้นไงเขายิ้มหวานอรุ่มเจ๊าะให้เธอแพ้
พิมพ์ยิ้มอรุ่มเจ๊าะคืออะไรอ่ะ
เธอไม่รู้จักอรุ่มเจ๊าะเหรออรุ่มเจ๊าะก็ยิ้มแบบฉันก็ทำไม่เป็นอ่ะยิ้มแบบโอปาก้าแบบลามายิ้มมาเธอ เฮ้ยแพ้เขาเดินมาแล้วชายหนุ่มอรุ่มเจ๊าะคนนั้นเดินมาแล้วแพ้เขาเดินมาแล้ว แพ้เขายิ้มหวานให้เราอีกแล้วอ่ะ
พิมพ์นี่เหรอยิ้มหวานของเธอ
ทำไมอ่ะ
ฉันว่ามันแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกตรงไหนเขาปิ๊งเธอชัวร์ๆแบบนี้ เธอแน่นอนปิ๊งแน่นอน
อันนี้เจลลี่พีชจากญี่ปุ่นนะคะและอันนี้เจลลี่ลิ้นจี่ไต้หวันค่ะ
เดี๋ยวพี่คะหนูไม่ได้สั่งนะคะเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ผิดค่ะไม่ผิดไม่ได้เข้าใจผิดค่ะ
แพ้
ฉันไม่ได้สั่งนะ
เธอสั่งหรือเปล่าไปแอบสั่งตอนไหนเนี่ย
ฉันไม่ได้แอบสั่งเธอหรือเปล่าที่แอบสั่งน่ะ
ฉันไม่ได้แอบสั่งอยู่ถ้าจะแพงน่าดูเลย
ใช่
ญี่ปุ่นกับไต้หวันเนี่ยเฮ้ย
ก็น่าจะแพงแหละ
อ่ะอย่าเพิ่งเถียงกันค่ะคือว่าคนที่สั่งมาเนี่ยคือคุณผู้ชายโต๊ะนู้นนะคะ
ชายหนุ่มอารมณ์จ้า
ขออนุญาตเรียงนะครับ
เฮ้ยแพ้ แพ้
ไม่ดีมั้งพิมพ์
หุยแพ้ไม่ดีอะไรกันล่ะนี่เยลลี่ถ้วยนี้นะน่าจะมี800ขึ้นอ่ะ ยินดีค่ะ
ทำไมรังเกียจผมขอนั่งด้วยนะครับ
ไม่ปฏิเสธค่ะเชิญเลยค่ะ แพ้ นี่ได้กินฟรีใช่ไหมขอมือเดียวมือเดียวนะ ไม่คุยอะไรหน่อยเหรอคะ ไม่เป็นไร ยิ้มอย่างเดียวไม่พูด เรากินกันเถอะ อร่อย พีชที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจึงหอมหวานอร่อยจริงๆมีหน้าละถึงแพง
พี่ครับ เช็คลิสต์
ค่ะ ทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตดีคะ
เงินสดครับ
อุ้ยเขาเลี้ยงลาปากกินฟรี
หาอะไรใหญ่เลย
เออผมลืมเอากระเป๋าตังค์มาครับ
เห็นไหมพิมพ์
สวยแล้วเรา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโอนครับ
โล่งอก
อุ้ยต้องขอโทษคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะพอดีร้านเราไม่มีรับโอนเลยค่ะจะมีแต่เงินสดหรือบัตรเครดิตเท่านั้นเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ละกันครับ คุณมีเงินสดให้ยืมไหมครับ
เจ๊ เงินสด
อ๋อไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ ยืมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมโอนให้เลยครับ
แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงล่ะคะว่าคุณจะโอนคืนให้ฉันล่ะค่ะ
เดี๋ยวผมโอนให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
โอเค
สายเลขบัญชีเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณมีเงินสดเท่าไหร่ครับ
ทำไมคะก็ค่าอาหาร 1,000 ไงคะคุณ
พอดีผมไม่ได้เอากระเป๋าตังมาเลยอยากได้เงินสดติดตัวไว้หน่อยนะครับ
อ๋อ เลยอยากได้เงินสดเท่าไหร่คะ
แค่ 5,000 ก็พอครับ
5,000 อ๋อ พอมีค่ะ 5,000นะคะ นี่ค่ะ โอนก่อนค่ะ5,000
ไม่ต้องกลัวผมโกงครับ นี่
โอนแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ โอนแล้ว นี่ค่ะ
1,000 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ รับมาพอดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
หยุดก่อน มานี่
ฮะ
น้องสองคนอ่ะมั่นใจได้ไงว่าเขาเนี่ยโอนเงินให้น้องแล้ว
ก็เมื่อกี้คุณนี้เขาโชว์สลิปให้แล้วไงคะ
แล้วน้องอ่ะได้เช็คโทรศัพท์ดูหรือเปล่าว่าเงินอ่ะได้เข้าบัญชีจริงๆไหม
นั่นสิคะ เฮ้ยไม่มีเลยอะไม่มีอะแพ้ไม่มีอะค่ะพี่ไม่มีเลยค่ะเฮ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว มันนี่คือวิธีโกงเงินของมิจฉาชีพเห็นไหมเนี่ยว่าเขาอ่ะหลอกโอนเงินแต่เขาอ่ะไม่ได้โอนจริงๆ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มิจฉาชีพคนนี้ฉันอ่ะจับตาดูมานานแล้ว ชอบไปหลอกชาวบ้าน โดยเฉพาะนะพวกสาวๆที่หลงเสน่ห์หน้าตาหล่อๆของเขาเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้ว
พี่คะพี่คะเดี๋ยวแจ้งตำรวจเลยค่ะ ค่ะ
นี่นาย
ไปไหนมานี่
เอาเงินฉันคืนมา
แจ้งเลยค่ะแจ้งเลยค่ะ
เอาเงินฉันคืนมาไปหยุดเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้